สวัสดีครับ วันนี้ ไปเลือกดูต้นไม้กันนะครับ ที่บุญยง ถนนกาญจนา ตรงโน้น แต่ว่าร้านที่ผมจะไปมันจะอยู่ในซอยตรงนั้น มันจะอยู่แถวตรงนะครับ ตรงนั้นคือเซ็นทรัลเวสเกต แล้วตรงฝั่งนี้คือบางใหญ่ มันจะมีสังเกตง่ายๆตึกสีฟ้า แล้วก็สะพานลอยแล้วมันเขียนว่าบุญยนบุญบุญยงตลาดต้นไม้ ในนี้ก็มีเยอะร้านต้นไม้กระบองเพชร แคคตัส นะครับ แต่ที่ผมจะไปมันจะไปอยู่ตรงนู้นร้านใหญ่ มากับเพื่อน ย้อนแสงดำปิดเออปิดเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปถึงแล้วครับ รู้สึกว่าซอยขวามือนี้แหละ อยู่ตรงนี้ เข้ามาก็เจอร้านแรก เดี๋ยวไปดูร้านข้างใน โคตรเยอะเลย
เอาอันไหน
อันนี้ อันนี้แอสโตนะครับ ต้นละห้าสิบ อันเบลเลอร์เลย
เอาไปให้หมดเลย
นี่ก็พวกหยดน้ำ เอาอันไหนดีวะ
ไม่รู้ว่ากูก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน
เลือกอันใหญ่ๆไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย อันนี้สวยเนี่ย
อืมมีใบมิ้นท์มาด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันแถมใบมิ้นท์มาให้ด้วย
ตรงนี้ก็กุหลาบหิน อันนี้เป็นลายท็อป ร้อยห้าสิบ
ไอ้เหี้ย เหมือนนาคอนด้าอย่างเงี้ย
นี่อะไรก็ไม่รู้ โคตรน่ากลัว โซนนี้ต้นละสามสิบนะครับ รอคิดเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูว่าได้อะไรมาบ้าง มีถังทอง มีเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ยิมโนด่าง ต้นละแปดสิบ ไม่มีสีวะ อืมอันนี้ก็อะไร ฟืน อื้อหือ โคตรอยากได้ อันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ขายคล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีน้อยกว่า แต่ผมสนใจต้นนี้ รอถามราคาพี่เขาอยู่ ซื้อไปแล้วนะครับ ด้านตรงกลาง รอเขาใส่ถุงอยู่ นี่ก็จากร้านที่แล้ว กลับแล้วครับ ได้มาเท่านี้วันนี้ ของเยอะมากเลยนะครับ จริงๆวันนี้กะมาซื้อพีทมอสด้วยเอาไปเพาะเมล็ด แต่ว่า ตังค์หมดครับ เลยกลับบ้านเอามาสองร้อย สำหรับใครที่อยากมานะครับ ก็มันอยู่ตรงถนนกาญจนา ฝั่งขวาตรงนู้นจะเป็นเวสเกตเซ็นทรัลเวสเกต ตรงนู้นก็ทางไปพวกจตุจักรครับ มาง่าย ใช่ไหม
ใช่แน่นอน
ได้อะไรบ้างวันนี้
วันนี้ได้น้ำ
ลิปตัน
<laughs> นั่น
ไม่ซื้ออะไรเลยสักต้น
ไม่มีตังค์ บ้านหมดตัวแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไป รีวิวต่อที่บ้านว่าได้อะไรมาบ้าง บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย ครับ
ครับ ถึงบ้านนะครับ จะมาดูว่าได้อะไรมาบ้างจากที่เราไปซื้อกัน นี่ อันนี้จะเป็นร้านที่สอง ร้านที่สองที่เราไปซื้อกันนะครับ ก็ นี่นะครับ โอ้ย เป็นพุ่มเลย อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนอันนี้ร้านแรกที่เราไปซื้อกัน ร้านใหญ่ๆ ได้มาทั้งหมดสี่ต้นนะครับ ต้นแรกเป็น ยิมโน แบบมีหน่อแล้ว ผมจะเอามา ต่อ เอ้ย เด็ดหน่อออกไปเลี้ยงอีกต้นหนึ่ง อันนี้รู้สึกจะสามสิบบาทนะครับ ยิมโนนี่ ก็เป็นอันนี้ อันนี้จำไม่ได้เรียกว่าอะไร อันนี้ก็สามสิบนะครับ ส่วนมากราคามันจะสามสิบ ถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดใหญ่หน่อยพวก ต้นใหญ่ๆมันก็ห้าสิบขึ้นแปดสิบ แต่มันจะมีราคาบอกชัดนะครับ ลองไปเดินดูกัน ซื้อมาสองต้นแบบนี้ เห็นเป็น ส่วนอันนี้จะเป็นแอตโตนะครับ แอตโต มันจะใหญ่ มีใบอะไรไม่รู้มาด้วย ใหญ่นะ นี่ครับ อันนี้ไก่ซิลกี้ เลี้ยงไว้ โคตรเหม็นเลย สำหรับวันนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มาดูคลิปใหม่กัน ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ บ๊ายบาย